แต่ก่อนมีต้นมะขามแต่แถวนี้ มี มีมีสองทาง
สมัยแต่ก่อนก็เป็นแค่เป็นแค่เพียงเป็นโรงอาคารเก็บโบราณวัตถุเฉยๆครับเป็นอาคารเปิดนะครับ
พิพิธภัณฑ์เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนนั้นยังไม่ได้เป็นอาคารปัจจุบันค่ะ ทางเข้าอยู่บริเวณประตู สะพานเข้ามาเป็นอาคารโล่งนะคะแล้วก็มีโบราณวัตถุจัดแสดง
เมื่อก่อนมีทางลงตรงข้างหน้าพอลงสะพานมาก็เห็นทางเข้าพอเข้าไปปุ๊บจะมีวงเวียนเจออาคารกลางแจ้งก็มีแล้วก็มีโบราณวัตถุที่วางไว้ในในอาคารกลางแจ้งสระน้ำเมื่อก่อนก็ถึงตรงเกือบถึงถนนก็ต้องมาถมออกให้เป็นทางเดินคนที่เข้าชมได้
ตอนนั้นน่ะบ้านบ้านหญิงอยู่ตรงนั้นเนาะประยวงเนาะบ้านหนูอยู่นั่น
บ้านนิ่มอยู่นั่น
บ้านประยวงตรงนี้มีสำนักงานบ้านหม่อมเจ้ามันจะมีเป็นแบบบ้านเขาพระวิหารเนาะที่รื้อออกมาบ้านรื้อมาจากเขาพระวิหารเป็นบ้านกระจก
อืม
แล้วก็บ้านฝรั่งเราจะเรียกแบบนี้เนาะ เวลาชาวบ้านเข้ามาตักน้ำเขาก็จะมีท่าน้ำอยู่ตรงนี้
เขาจะเดินลงมาเลยมันจะมีท่าอยู่เป็น
ค่ะ ค่ะแล้วฟังฟังฟังนู้นมันก็จะเป็นแบบชาวตลาดมาตักน้ำเนาะแล้วสะพานก็จะลงมายาวลงมา
ทางเดิน เป็นสะพานไม้
ค่ะเขาจะมาสักผ้าตรงไต่ต้นช้ำช้าเนาะ
แถวนี้เขาจะเป็นที่อาบน้ำตักน้ำขึ้นมาอาบก็ที่นี่มันเป็นน้ำใช้แต่น้ำกินมันอยู่สะเพง
สะเพง
ไอ้ตรงนี้มันเป็นลำคลองนะครับ คู่เขาเรียกลำคู่
ตอนพาเด็กๆไปเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นไม่เคยเห็นก็อยากดูอะไรอะไรก็ทำให้ดีครับ
ตั้งแต่จำความได้ครับทั้งทั้งตัวพิพิธภัณฑ์แล้วก็ตัวปราสาทนะครับมันมีความทรงจำเป็นแบบเป็นคล้ายเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ เพราะว่าเราอยู่มาตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะบูรณะก็คือมันพิมายเป็นพื้นที่ปลอดภัยประมาณหนึ่งครับทำให้เราสามารถเดินไปเดินมาเดินเล่นเข้าโน่นออกนี่ได้ครับสนุกมากแต่ก่อนแล้วก็เห็นการปรับปรุงของพิพิธภัณฑ์มาเรื่อยๆครับ เราอยากให้มิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์ที่ดีครับมีอยู่นอกกรุงเทพบ้างเวลาเราไปเดินพิพิธภัณฑ์ในกรุงเทพอะทั้งสื่อผสมที่ทันสมัยรูปแบบนิทรรศการเนื้อหาของงานนะครับมันดีมากจนเราคิดว่าว่าถ้าแบบ ที่บ้านของเราอะมีสิ่งนั้นเหมือนที่กรุงเทพเหมือนที่ส่วนกลางบ้างก็น่าจะดีมากครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ความที่โบราณวัตถุมีค่อนข้างเยอะแล้วศาลาก็ก็ใหญ่นะครับความเป็นเด็กเนี่ยเราวิ่งซ่อนแอบกันในนั้นสนุกมาก แล้วก็ ทุกครั้งที่เราแอบแล้วลุ้นเนี่ยเราจะมีเราจะมีช่วงเวลาของการได้นั่งมอง ลวดลายบนศิลปะวัตถุ มันทำให้เรารู้สึกว่าอืมความเป็นหินที่แกร่งเนี่ยมันมันก็มีลวดลายที่อ่อนช้อยได้เหมือนกัน ในอนาคตอาจจะมีพัฒนาการต่อต่อไปมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยน่าสนใจขึ้นแล้วทำให้คนรุ่นใหม่ได้ย้อนกลับมามองโบราณวัตถุศิลปวัตถุเพื่อที่จะศึกษาอดีตมาดูดูแลให้ปัจจุบันแล้วก็ทำให้อนาคตดีขึ้นครับ